จุดคลายแมทค่ะพี่น้องพุ่นน่ะมุดเจ้าเบิง ปลายังก่อ
ปลากดคัง
กดคังค่ะกดคังทองเหลืองว่าสันค่ะพี่น้องค่ะ ขวนนะเบยป๊อด โอ้ย
ครับมือนี้อยู่กับเซียนเป่าคนเดาเก่ง
โอ้ยจะเป็นอันเว้าซื้ออีหยังก็บ่ปรึกษาข่อยจะคำฮะ
มือนี้ที่ว่า ตึกแห
เตี้ย
เดี๋ยวลงฮือก่อนรับแรกพี่น้อง เขาเมื่อนว่าตึกดอกเขาเอิ้นว่าเอาปากควันซะเถอะ
น้ำก็น้อยๆ เนาะ
เออ
น้ำมีหน่อยๆนึง โอ้มีหยังในถุงมาแล้วนะโจออกบ่หรอบ่
ตรงนี้ยังดอก
อันดับแรกต้องฮือก้อนค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยน้ำเนี่ย
เพราะว่าอะไรจะอีหยังเนี่ยมันโยนลงนี่ค่ะ ช่วงหนึ่งมีคนมาหลักป่าแล้วพี่น้องค่ะเออ คนนะโอ้เอ้าโอ้ โอ้ย อันนั้นต้นไม้ไหมค่ะต้นไม้ตาย ลมแห้งหลายสงสัยฝ่าลงค่ะพี่น้องค่ะมานี่อยู่ในนี่ประมาณสองปีแล้วค่ะ บ่ได้เอาขึ้นจักเถื่อค่ะพี่น้อง โอ้ เพราะว่าปลาขวัญคักๆนี่เออขันบ่ได้ก็สิว่าปลาขี่ที่แล้วนี่เออ โอ้โว้โว้โว้พลังช้างสาร <laughs> วันนี้นะคะเราจะมาดูบ่าวเปาทำ
ของออกนะ
อะไรก็ไม่รู้ค่ะ แบกไม้แก่ไม้ลากไม้ โอ้ ได้ไหมคะ คุณจะเป็นรถดำนะคะคุณไม่ใช่รถลากค่ะ <laughs> โอ้ โอ้เหนื่อยหรือยังคะ
นี่แล้วครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะบาทนี่สิฮอดขั้นตอนการว่านล่ะค่ะแต่ว่าผู้สิว่านนั่นเมื่อยแล้วค่ะพี่น้องเมื่อยหยังบัดนี้มุเจ้าเบิ่งเหอะดูล่ะ <laughs> ยี่จักใส่อีหยังลงไปแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเถียงน้ากับเถียงห้าหน้าห่างค่ะคุณนะ อุ้ยรอลุ่นนะคะพี่น้องว่าสิได้บ่นะคะอืมน้ำขอนเออยะสว่าตึงเหียเถาะว่าเอาปลาขอนซะเนาะ <laughs> เอาปลาขอนค่ะพี่น้องเออเอาพี่น้องคะ ได้การแล้วบาทนี่จัดระเบียบแหเรียบร้อยแล้วค่ะ บาทนี่มันลุ่นค่ะพี่น้องค่ะว่าจะแตกหรือไม่แตกค่ะโอ้ แตกปานนี่เขาพ่อโตบ้านนอบาทนี่ <laughs> ว่ามันคุ้มสาเหมือนกับพี่น้องโอ้คุณนามันเยยไปแล้วทายกับบ่ทันค่ะพี่น้อง บูแหตาห้างมาสั่นค่ะพี่น้องค่ะปลาตัวบักง่ายแหตาห้างนะคะ <laughs> เอาแล้วแต่เลยฮะ เออแล้วแต่เอาลองเบิ่งเอา ทำการห้าวค่ะพี่น้องค่ะเอาเดี๋ยวซูมไมค์ก่อน ปรับภาพมุมมุมสูงก่อนนะคะเออมันเห็นเบิดทั้งเบาเป่าทั้งแหเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พูดนะปลาซิวกระโดดเด้วเด้วอยู่พุ่นค่ะ เป็นไหน พานเป่า ฮะ <laughs> ว่ามันสิได้ปลาพี่น้องค่ะพานเปาบอกว่าของว่าสั่นค่ะ
นี่งมเอาละพุ่นนะ
รอชมค่ะ รอชม ว้าว ตัวที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งแต้ม โอ้ใกล้จะลงน้ำแล้วค่ะเร็วๆค่ะว้าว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 ลงน้ำแล้วค่ะ <laughs> เกือบไปแล้ว <laughs> หนึ่งแต้มผ่านไป น้อยหนึ่งกับสีดึงน้อยหนึ่งกับเดียว
ค่านี่มันค่านี่ เอา เออไปค่อย ไปเลยดึงไปเลยจ้องเลยตุ้มเขาตุ้มเขาจะดึงหูดหูดปากกันนั้นเขาน้ำ เออหูดปากกันนั้นเขาน้ำ ไม่ตาโคตรหรอบ้าน ว่ามันก็บ่ เอาคอยบอกตัวบอก
โอ้คุณน่ะโอ้โหโอ้โห
กดนั่นเห็นไหม ดึงเขาดึงเขาจ้อมไหมไหมจ้อมเขาไหมโอ้กูจะตุ้มปรากฏแล้วกูบ้านมึงพ่อใจร้ายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไป ตุ้มตุ้มเขาหูดเนี่ยหูดเนี่ยหูดเขาเขาเนี่ย เดี๋ยวจะวันนี้ลงมัน ว้ายปรากฏอย่างไง
ว้าว อู้
เอาไม่เถอะละเฮา
ปลายังก่อน
กดคัง
กดคังค่ะกดคังทองเหลืองว่าสันค่ะพี่น้องค่ะ หวนนะเบิ้ยป๊อด โอ้ย
บ่ไปดิ
บ่ปล่อยได้ดิ อุ้ยบ่แม่นได้สองตัวบ่คือปลาดุกวะ เอาปลาดุกกับมี ปลาดุกก็มีนะคะ โอ้ mission complete แบบนี้นะแม่จะสิเป็นพ่อลูกพ่อเมียได้
เซียนเป่าสมผลสำเร็จเซียนเป่าเด้าเก่ง สมผลสำเร็จนะ
เฮียก่อนไปดูเช็ดปล่อยยังก่อน
เซียนเป่าเด้าเก่ง
โอ้ย
บานี่ วิธี เขากับวิธีเซียนเนาะกับเบื้องเซียนหลังก็เป็นเซียนด้วยกันเนี่ยลูกอีสาน้ทุกคนมีแต่เซียนแหละครับเพราะว่าเล็กเล็กเล็กหน่อย
โอ บอก เออ
ผู้ใดที่บ่เคยหาอยู่หากิน
บ่มี
เออพี่น้องเฮาไปเฮ็ดงานทาง
เออ
กำไฟกรุงเทพกรุงไทยคือกัน
เออ
ทุกคนล้วนย่อมผ่านการเป็นเซียนมาก่อน
เออ
แต่ว่าทุกคนมันมีวิถีของเซียนแต่ละคนนะครับลูกอีสานเนาะ
เอา
หาอยู่หากิน
ต่อไปแม่อ่าตอนอ่า อี พี ต่อไปเราจะทำรายการคั่วหมูโลโถถกค่ะพี่น้อง หลังจากที่ห้างหายไปโดนค่ะมื้อนี้มีวัตถุดิบแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่แหละครับนะ
คุณน่ะโอ้ <laughs>